สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ เพื่อนๆใน Facebook และกลุ่มต่างใน Facebook และใน YouTube และใน TikTok และใน Story และในลีดนะครับ วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอคุณผู้ชมนะครับ นี่เป็นพระพุทธอินเดียศิลปะคันธาระปางบรรเพ็ญทุกขกิริยาแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์นะครับ ธรรมชาตินะครับ น้ำหนักนะครับหนัก 3,274 กะรัตนะครับเรียนคุณผู้ชมนะครับ ถือว่าเป็นองค์ใหญ่มากนะครับ และข้อสำคัญนะครับ ขณะนี้ไม่ว่าท่านคุณผู้ชมนะครับ เมื่อไปถาม Google พระพุทธอินเดียศิลปะคันธาระแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติองค์ใหญ่ที่สุดในโลก Google ได้นำองค์นี้ผมลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกเป๊ะๆขนาดนี้นะครับ ผมโชคดีนะครับ ต้องขอบคุณ Google และ YouTube และ Facebook ที่ช่วยโฆษณาให้ผมนะครับ ว่าเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ จะได้มีราคาเพิ่มขึ้น แล้วก็มีมหาเศรษฐีถูกใจเชิญง่ายขึ้นเพราะใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ผมจะได้มีเงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์ได้เงินเยอะขึ้นนะครับ แต่องค์นี้ก็ใหญ่จริงๆนะครับเรียนคุณผู้ชมนะครับ เพราะก่อนที่จะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้นะครับ ต้องใช้ก้อนพลอยหนักไม่ต่ำกว่า2กิโลคือ10,000กะรัตนะครับ แล้วก็ต้องเป็นก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกซึ่งทุกวันนี้หาไม่มีเพราะก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติส่วนมากหนักไม่ถึง100กะรัตนะครับ ก่อนจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้นะครับ 3,000 กว่ากะรัตนี่นะครับต้องใช้ไม่ต่ำกว่า2กิโล10,000กะรัตหาไม่มีในโลกนี้นะครับ สมควรที่จะเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ และเรียนคุณผู้ชมนะครับ เมื่อคุณผู้ชมมาชมคลิปวิดีโอพระพุทธอินเดียศิลปะ คันธาระปางบรรเพ็ญทุกกิริยา ที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับเลยเฉพาะคุณผู้ชมไม่ควรพลาดนะครับ ไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งจะพบกับความอลังการ ผมยังมีภาพปางต่างๆ ที่แกะด้วยราชาแห่งพลอยเช่นนี้นะครับ เป็นทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์แพงๆหายาก เมื่อไปถาม Google การันตีว่าใหญ่ที่สุดในโลกมีอีกไม่ต่ำกว่า 60 องค์นะครับ อลังการมากนะครับที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดไปดูเล่นใครเครียดเป็นบุญตาไม่ต้องเสียเงินและข้อสำคัญนะครับ ผมจะบอกข่าวดี คุณผู้ชมไปดูเล่นนะครับ ว่างๆนะครับ รู้จักคนรวยๆหรือมหาเศรษฐีหรือพี่พันธุ์ที่ไหนนะครับ หรือคนต่างชาตินะครับที่รวยๆนะให้เข้าดูได้นะครับ เพราะของผม Google การันตีใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ มันเป็นของที่มหาเศรษฐียินดีฟังเงินนะครับ ผมให้ท่าน 3% ท่านก็ได้เงินมหาศาลเพราะแต่ละองค์ผมราคาไม่ต่ำกว่าเป็น10 ล้านเป็นร้อยล้านหลายร้อยล้านเป็นพันล้านหลายพันล้านนะครับ ติดต่อง่ายนะครับเรียนรู้ชมนะครับ ไปติดตามชมดูได้นะครับ แล้วว่างๆก็ช่วยติดต่อให้ผมนะครับเมื่อติดต่อสำเร็จผมได้เงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์ท่านก็ได้ร่วมมหากุศลกับผม แล้วก็ได้เงินใช้นะครับ ผมให้ 3% ท่านก็ได้เงินมหาศาลนะครับ เมื่อไปติดตามที่ YouTube ผมนกบุญแซ่ตั้งซึ่งผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่า 800 คลิปนะครับ ยังมีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกอีกจำนวนมากและไม่เข้าใจเลยถูกใจอะไรโทรปรึกษาผมได้เบอร์ศัพท์ติดต่อผม 0819071179 และ 197894 ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับ พระพุทธอินเดียศิลปะคันธาระปางบรรเพ็ญทุกกิริยาเมื่อถาม Google นะครับ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเขาได้นำองค์นี้ผมลงหน้าหนึ่งเป๊ะๆให้ท่านชมดูเป็นหลักฐาน และข้อสำคัญไม่ใช่ว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกขนาดนี้นะครับ ผมเรียนคุณผู้ชม องค์นี้เป็นพลอยเป็นผ้าที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ ที่เนื้อสวยที่สุดในโลกนะครับด้วยนะครับ ผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับ นี่นะครับ เห็นพระบัวบอกอยากรู้อะไรถาม Google จะบอกเราทุกสิ่งในโลก ผมก็ได้ถาม Google นะครับ พระพุทธอินเดียนะครับศิลปะคันธาระ ปางบรรเพ็ญทุกกิริยาแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกอยากจะดูเป็นบุญตาเห็นไหมครับพอผมถาม Google เขาได้นำองค์นี้ผมที่เมื่อกี้นำเสนอคุณผู้ชมข้างต้นมาลงหน้าหนึ่งเป๊ะๆว่าใหญ่ที่สุดในโลกขนาดนี้นะครับผมต้องขอบคุณ Google นะครับกับ YouTube และ Facebook ที่ช่วยโฆษณาให้ผมนะครับที่ผมนำมาเสนอเพราะผมต้องการรวบรวมเงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์นะครับในเมื่อใหญ่ที่สุดในโลกจะได้มีมหาเศรษฐีเชิญง่ายขึ้นแล้วก็ได้ราคาสูงขึ้นนะครับต้องขอบคุณ Google และ YouTube และ Facebook นะครับที่โฆษณาให้ผมนะครับแต่องค์นี้ก็ใหญ่จริงๆนะครับเพราะมันหนักถึง 3,274 กะรัต 3,000 กว่ากะรัตซึ่งทุกวันนี้หาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับมีเม็ดไพลินสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งจะขาย 1,865 ล้านบาทนะครับ เนี่ยนะครับเรียนรู้ชมนะครับผมก็ได้ถาม Google อยากจะรู้เม็ดไพลินสตาร์เม็ดใหญ่ที่สุดในโลกเป็นบุญตาเขาได้นำเม็ดนี้มาลงนะครับเจ้าของเป็นพ่อค้าเพชรพลอยชาวศรีลังกานะครับนั้น 1,404 กะรัตเท่ากับ 2.8 ขีดเบากว่าผมเยอะนะครับเพราะของผมหนักตั้ง 3,000 กว่ากะรัตนะครับสิ่งที่ผมตกใจนะครับเขาจะขาย 1865 ล้านบาทนะครับเห็นไหมครับสิ่งใดที่ Google การันตีใหญ่ที่สุดในโลกก็ประเมินค่าไม่ได้นะครับก็ถูกต้องนะครับแต่เรียนคุณผู้ชมนะครับเม็ดไพลินสตาร์เม็ดนี้นะครับศักดิ์ศรีสู้พระของผมไม่ได้นะครับเพราะพระของผมนะครับพระพุทธอินเดียศิลปะคันธาระปางบรรเพ็ญทุกกิริยาแขกด้วยราชาพลอยทับทิมสตาร์นะครับศักดิ์ศรีเหนือกว่านะครับ เพราะวงการทั่วโลกยอมรับนะครับทับทิมสตาร์เป็นราชาแห่งพลอยไพลินสตาร์ถูกกว่าเป็น10 เท่านะครับ นี่นะครับของผมก็ Google การันตีใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ แต่ผมให้เชิญไม่แพงนะครับผมต้องการได้เงินด่วนไปต่อยอดสร้างโบสถ์นะครับผมให้เชิญแค่300 ล้านพอนะครับ ผมเอาหลักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับเอาต้องการได้เงินด่วน300 บาทพอนะครับแต่วงเล็บถ้าเศรษฐกิจดีนะครับ องค์นี้ผมจะให้เชิญนะครับ ผมให้เชิญแค่300 ล้านบาทพอนะครับแต่วงเล็บถ้าเศรษฐกิจดีนะครับผมจะขึ้นไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นเรียนท่านมหาเศรษฐีนะครับเมื่อมาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ว่าสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะครับรีบมาเชิญไปนะครับรับประกันนะครับเก็บไว้นานก็มีแต่มูลค่าเพิ่มนะครับเพราะสมาชิก Google มีไม่ต่ำกว่า 1,500 ล้านคนนะครับ ถ้าของผมนะครับพระองค์นี้ของผมไม่ใหญ่ที่สุดในโลกจริงนะครับคงไม่มาลงหน้าหนึ่งแปลว่าใหญ่ที่สุดในโลกจริงแล้วก็เก็บไว้นานมีแต่มูลค่าเพิ่มเชิญไปรับรองเก็บไว้นานก็มีแต่มูลค่าเพิ่มนะครับเพราะเมื่อไหร่ถาม Google นะครับพระพุทธอินเดียศิลปะคันธาระปางบรรเพ็ญทุกกิริยาแก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกผมรับประกันเขาจะนำองค์นี้ผมลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกตลอดการเก็บไว้นานมีมูลค่าเพิ่มนะครับ เพราะทับทิมนี่นะครับจะหาก้อนใหญ่2กิโลมาแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้เท่าองค์นี้ของผม 3,274 กะรัตหาในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสนใจนะครับติดต่อผมได้นะครับ 0819071179 และ 0996197894 ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับมาดูองค์จริงได้นะครับสวยกว่าในคลิปเดี๋ยวผมจะถ่ายความสวยงามนะครับเหลือบสตาร์และเนื้อพลอยไม่สวยที่สุดในโลกด้วยนะครับไม่ใช่ว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกให้ท่านผู้ชมดูเป็นหลักฐานนะครับ นี่นะครับเรียนท่านผู้ชมเห็นไหมครับ สว่างไสวรัศมีองค์ท่านเลยนะครับเนื้อสีชมพูใช่ไหมครับเห็นไหมครับ ไม่ใช่ว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเนื้อก็สวยที่สุดในโลกนะครับซึ่งไม่ใช่ว่า องค์ใหญ่ที่สุดในโลกหาไม่มีแล้วนะครับเนื้อโปร่งใสเช่นนี้นะครับที่เขาโปร่งใสเช่นนี้เพราะแก่จากพลอยทับทิมธรรมชาติสตาร์ของประเทศโมซัมบิกถึงโปร่งใส20ประเทศไม่มีโปร่งใสเช่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกและเนื้อพลอยก็สวยที่สุดในโลกด้วยนะครับชัดเจนนะครับเรียนคุณผู้ชม เนี่ยนะครับเห็นไหมครับเรียนคุณผู้ชม เหลือบสตาร์องค์ท่าน ระยิบระยับไปทั่วทั้งองค์เลยนะครับ แสบตาเลยนะครับ สวยสง่างามยิ่งนะครับสตาร์ทั้งหน้าทั้งหลังระยิบระยับเลยนะครับ แล้วก็เนื้อพลอยส่องกับ แสงแดดธรรมชาติก็ได้นะครับเห็นไหมครับโปร่งใสพิเศษเพราะฉะนั้นนะครับแค่300 ล้านถูกๆนะครับ เรียนท่านมหาเศรษฐีท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับแต่วงเล็บเศรษฐกิจดีพงนี้ผมขึ้นไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านนะครับเพราะ Google ได้การันตีใหญ่ที่สุดในโลกนะครับหาที่ไหนในโลกนี้ใหญ่กว่าไม่มีแล้วก็เป็นทับทิมสตาร์ราชาแห่งพลอยซึ่งหาไม่มีอีกแล้วนะครับที่จะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นเชิญไปเก็บไว้นานก็มีแต่มูลค่าเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เรียนท่านมหาเศรษฐีท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับผมจะบอกเบอร์ศัพท์ติดต่ออีกครั้งนะครับติดต่อผม 0819071179 และ 197894 ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ สวยงามยิ่งนะครับ เรียนคุณผู้ชมนะครับ ท่านมหาเศรษฐีมาดูองค์จริงได้นะครับ สวยสง่างามยิ่งเพราะแก่จากช่างฝีมือแนวหน้าประเทศไทยนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามยิ่งนะครับ องค์จำลองสามพระเจ้าปางบรรเพ็ญทุกกิริยานะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์นี้นะครับ